เคยเห็นมีมนี้กันไหมคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นที่ชื่อว่าซันนี่จากหนังเรื่อง i robot ตัวหนังเป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่เล่าถึงโลกในปี 2035 ซึ่งหุ่นยนต์ได้ทำงานรับใช้มนุษย์ภายใต้กฎ 3 ข้อคือ กฎข้อ 1 หุ่นยนต์ต้องไม่ทำร้ายมนุษย์หรือละเว้นการกระทำอันเป็นเหตุให้มนุษย์ตกอยู่ในอันตราย กฎข้อ 2 หุ่นยนต์ต้องเชื่อฟังคำสั่งมนุษย์นอกจากว่าคำสั่งนั้นขัดแย้งกับกฎข้อที่ 1 กฎข้อ 3 หุ่นยนต์ปกป้องตนเองได้ตราบเท่าที่การปกป้องนั้นไม่ขัดแย้งกับกฎข้อ 1 หรือ 2 ซึ่งเนื้อเรื่องจะดำเนินผ่านเดลสปูนเนอร์ตำรวจที่ได้รับหน้าที่ให้สืบสวนคดีฆ่าตัวตายของผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตหุ่นยนต์ที่นั่นมีผู้ต้องสงสัยหลักเป็นหุ่นยนต์หรือก็คือซันนี่เจ้าของมีมดังตัวนี้นี่เองค่ะ โดยจริงๆแล้วด้วยกฎ 3 ข้อเนี่ยหุ่นยนต์จะไม่สามารถฆ่าคนได้นะคะ แต่ตัวสปูนเนอร์นั้นกลับมั่นใจว่าหุ่นยนต์นั้นจะต้องเป็นฆาตกรอย่างแน่นอน ซึ่งหนังก็จะพาเราไปดูความคิดของซันนี่ที่เกิดจากกฎ 3 ข้อนี้ พร้อมเสิร์ฟฉากแอคชั่นมาให้ดูกันแบบเต็มอิ่ม แล้วหนังมันเท่มาตั้งแต่กฎ 3 ข้อแล้วค่ะทุกคนไม่อยากให้ใครพลาดเลยอะเอาเป็นว่าใครดูจบแล้วก็มาคุยกันในคอมเมนต์หน่อยนะคะ